โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลงคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV นะ มีกิจกรรมอะไรเข้าอัปเดตกันบ้าง สำหรับครั้งนี้เนาะ เราก็ว่าเราจะมารีวิวกล่องสุ่มสงกรานต์ที่มันหาเป็ด แล้วก็กิจกรรมที่หาท่าเต้นของลอเรียล เราจะสุ่มจนกว่าจะได้ skin ของเอ้ย กว่าจะได้ท่าเต้นของลอเรียลเลยสิ เพราะ skin ได้แล้วโอเคครับ ก็ก่อนอื่นมาดูงานใน 10 เมษายนตีป้อมมันศาสตร์กิจกรรมสุดพิเศษในกิจกรรมในช่วงนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมไปกดรับดาวกันด้วย โดย login เนาะรับ skin ฟรี เดี๋ยวเราไปรับให้ดูเนาะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูกัน ก็อยู่ตรงไหนนะ ไหนนะ อันนี้ไอริ อันนี้รับ skin ไทย นี่ได้ อย่าลืมมาแลกกันนะ เราจะเปิดให้ดูท้ายคลิปเนาะในการแลก skin แลกยังไงก็น่าจะนี่แล้วก็รับบัตรป้องกันดาวด้วยเนาะ ก็สำหรับการไต่ rank อันนี้ก็ 11 เมษายนเนาะถึงจะแลกได้ พวกท่าเต้นอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันที่ 11 เนาะ ก็ส่วนใหญ่เราก็แลกไปแล้วล่ะ ก็ใครอยากสนใจจะเอาเหรียญไอเรียไปแลกอะไรได้ก็แล้วแต่เลย ก็อย่าลืม login รับนี่ แล้วก็รับนี่ โอเค อันนี้ก็โหมดพิเศษต่างๆ 10-11 เป็น Crazy กับ Cloning War 12 13 อะไรนี้ก็ลองไปอ่านกันได้รายละเอียด ก็มีแชมเปี้ยนชิพกลับมาแล้ว ก็ที่จริงยังไม่เคยลงแชมเปี้ยนชิพเลยเนาะ เดี๋ยวว่าจะลองเล่นดูเหมือนกัน มาวันนี้วันแรกป่ะถ้าจะไม่ผิด รางวัลตาใช้เพื่อแลก เป็นสุ่ม ไหนมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง ตาซิงเกิลโค ฉายาพิเศษ ช่องแชทพิเศษ หน้าโหลด แล้วก็อีโมจิแชมเปี้ยน ก็น่าจะมาเปิดเร็วๆนี้เนาะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอาจจะเล่นบ้าง ก็อันนี้ก็ได้ตาอัญเชิญ skin ก็ได้ skin เยอะอยู่นะ ก็คือเลือกได้หนึ่งใน skin ในนี้ แล้วก็เป็นอย่างอื่นเป็นเพชรแดงอะไรอย่างนี้ กิจกรรมเช็คชื่อ อันนี้รอเลี้ยว อันนี้น้องเป็ดก็สะสม login อันนี้เติมคูปองเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค กลับไปที่หน้ากิจกรรม ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะ อันนี้เล่นโหมดก็กับไอริได้ไอเนี่ยเอาไปแลกเป็น skin ของไอริ อันนี้ skin ลอเรียลเราทำคลิปรีวิวในช่องนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในกิจกรรมนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากกิจกรรมที่เป็นสุ่มหาน้องเป็ด อันนี้ คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเป็ดนี่วันสงกรานต์ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับแจ็คพอต summer แล้วก็แจ็คพอตญี่ปุ่นกรอบโปรไฟล์หรือเป็ดน้อยแจ็คพอตหรือกรอบโปรไฟล์โอกาสที่ 0.27% เป็ดน้อย 1-30 ชิ้นอยู่ที่ 99.73% เป็ดน้อย 1 ชิ้นถึง 30 ชิ้น เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะว่าจะได้กี่ชิ้นเนาะ โดยในกล่องนี้เนาะก็จะมีแจ็คพอต summer ก็มีหลาย skin อยู่นะ ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มหากันได้ มีต้อง7 skin เลยอะเราว่าถ้าได้ก็คุ้มเนาะ ก็ถ้าใครได้ก็โชคดีอะอันนี้ของ skin ญี่ปุ่นก็โชคดีนะใครได้ อันนี้กรอบปี 2021 เอ๊ะ ปีนี้มา 2022 นี่GM พิมพ์ผิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็เป็ดน้อย 30 ตัว 10 ตัว 3 ตัว 2 ตัว แล้วก็ 1 ตัวเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ ในการสุ่มหาเป็ดน้อยเนาะ เพราะว่าเป็ดน้อยเอาไปแลกของรางวัลได้ในหน้ากิจกรรม เราว่าจากรายชื่อตรงนี้ก็เป็น skin ที่น่าสนใจนะ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ summer เลย ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการลองสุ่มเนาะ ไม่ลองหรอก ก็คือสุ่มทั้งหมดเลย 15 กล่อง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง อาจจะเปิดจากทีละน้อยๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มไปทีละมากๆเนาะ เริ่มจาก ครั้งแรกเริ่มจากสัก 2 กล่องก่อนเนาะ แล้วก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ โอเค มาดูที่ 2 กล่องแรกแล้วกัน สำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นไงนะ โอเค ก็มาเริ่มเลย มาที่ 2 กล่องแรก กดซื้อ โอเค ได้กล่องสุขสันต์วันสงกรานต์ ก็เดี๋ยวไปดูในคลังเนาะ เอ้ย อันนี้เป็นที่เอาไว้แลก skin เนาะ อันนี้ไว้ก่อน เอานี้ก่อน กล่องวันสงกรานต์ มาดูกันว่าจะได้อะไร ชุบ ขอได้เป็ดสัก 30 ตัวพอละ <laughs> ถึงหรือเปล่า ได้มา 3 ตัว เปิด 2 กล่องได้มา 3 ตัว แสดงว่ามีกล่องหนึ่งที่มี 2 กล่องเนาะ เอ้ย ที่มี2เป็ดน้อย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะเพิ่ม จำนวนในการสุ่มเนาะ
No sense in running from me.
เป็น 4 กล่อง โอเค กดซื้อเลย 60 คูปอง เดี๋ยวกดเปิดเลยแล้วกัน มาดูกันว่าเป็นยังไง
This will not go unpunished.
ได้มา 5 ตัว ก็มีกล่องหนึ่งที่มี 2 ที่เหลือเป็นกล่องละ 1 มาเลยอะ มันก็ค่อนข้าง ออกยากอยู่นะ ถ้าจะได้เป็ดเยอะๆอะก็ ถือซะว่า 15 คูปองแลกเป็ด 1 ตัวแล้วกันเนาะ ก็จากกิจกรรมนี้ก็ได้สัก 15 ตัวเป็นอย่างต่ำแหละ
The universe unfolds around me.
แต่ว่าก็ไม่รู้ไอ้แจ็คพอตจะมีจริงเปล่า ได้มา7ตัวนะ โอเคฮะเดี๋ยวไปสุ่มต่อแล้วกัน ต่อไปจะเหลือสักกี่กล่องเชียว ก็3กล่องแล้วลองเปิดกล่องหนึ่งดูนะ มีโอกาสได้เป็ดมากกว่า1ไหม ได้1ตัวเนาะอ่ะโอเคที่เหลือเดี๋ยวเปิดหมดเลย2กล่อง เพื่อโคตรพูดเกลือดีไหมก็คิดซะว่า15คูปองแรกเป็ด1ตัวแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้มีเป็ดกี่ตัวแล้วเนี่ย โอเค ก็ทั้งหมด53ตัวเนาะเดี๋ยวไปดูของรางวัลที่ได้ในกิจกรรมนี้เนาะว่าเอาเป็ดน้อยไปแลกอะไรได้บ้าง ก็มาที่แลกรางวัลข้างล่างได้เลยเนาะ ฮึบเดี๋ยวขอกดก่อนแลกรางวัลเอ้ากดไม่ไปโอเคไปละ ก็มีอยู่53เนาะแลก skin ของนาคอสได้ประเด็นคือไม่เล่นนาคอสไง เอ้ยที่จริงอ่ะจุดประสงค์อยากได้ skin ของตูเลน แต่มัน95ประเด็นคือมันก็ออกกิจกรรมอีกกว่าเราจะสุ่มได้95เนาะ ส่วนอันนี้ skin ญี่ปุ่นใครสนใจเข้ามาแลกกันได้นะ แต่ของไอริกับของ ลิเลียนาเราก็คงไม่อยากได้เท่าไหร่เพราะเรามี estimate อยู่แล้วเนาะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้ไปที่กล่องสุ่มต่อไปดีกว่าเป็นกล่องสุ่มท่ารำของลอเรียวเนาะที่มาใหม่เลยมาใหม่ไหมก็มาใหม่แหละเป็น skin ที่มาใหม่ก็มาพร้อมกับ skin ก็เป็นท่าเต้นเราอยากได้เอง <laughs> อันนี้ skin ของ Violet เนาะใครอยากได้ก็ไปเล่นในกิจกรรมได้นะสำหรับ skin Violet เนี่ย เราจำไม่ได้ว่าเหมากระดานของ Violet อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ถ้าใจจำได้คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับมาที่ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับ skin ถาวรเป็น skin ของลอเรียวเนาะแล้วก็ท่าเต้น ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin หรือเพชร โดย skin ถาวรโอกาสที่ 0.27% ท่าเต้นลอเรียวอยู่ที่ 1.03% ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin อยู่ที่ 36.00% เพชรอยู่ที่ 62.70% นะ ก็สำหรับ skin ลอเรียวเราทำคลิปรีวิวในช่องแล้วใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปครั้งนี้จะเป็นการรีวิวกล่องสุ่มจนกว่าได้ท่าเต้นซื้อได้ใน1ครั้ง100กล่อง500คูปองเนาะแต่เราไม่รู้ว่าถ้าซื้อเกิน100กล่องจะเป็นยังไงแล้วเราเริ่มซื้อ20กล่องเลยแล้วกันมาดูเลยว่าเป็นยังไงโอเคขอได้ท่าเต้นได้เถอะ ออกมาท่าเต้น ฮึบเฮ้ยได้ skin เอ้าแต่มี skin แล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันแย่มากเลยอ่ะแต่ก็คือใครซื้อก็คือถ้าได้ skin ก็อยู่ที่180เม็ดแดงนะคุ้มหรอ เฮ้ยเราอะเสียดายเราเสียไปตั้ง699แน่แต่ไม่ท่าเต้นไม่ออกอ่ะ แย่อ่ะโอเคซื้อต่อแล้วกันเนาะ20กล่องแหมมันน่าจะส่งให้คนอื่นได้อ่ะมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ โอเคก็ได้ท่าเต้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันเนาะสำหรับ skin นี้เป็นยังไงพร้อมท่าเต้น โอเคเดี๋ยวรีวิว skin พร้อมท่าเต้นอีกทีนะกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ skin นี้เผื่อใครสนใจ ก็เป็น skin ที่สวยนะ แต่อยากรีวิวท่าเต้นด้วยไงโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ
The wind The clouds and the lights. Silk and gold, a lute and string. Brilliant stars. Ah! Dance like the wind. Lotus. Light step. Light step. Majestic light step. First blood! That was unintended. Lotus. Lights. Silk and gold, a lute and string.
โอเคครับสำหรับ skin ก็สวยมากเลยเนาะแล้วมีกรอบรูปโปรไฟล์ด้วยเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ก็แก้ไขแล้วก็เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์เป็น skin ของลอเรียว อันไหนเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นี่ของยอน นี่ไง ของลอเรียวได้ skin แล้ว ได้กรอบโปรไฟล์แล้วได้ท่าเต้นแล้วเฮ้ยครบแล้ว ก็โอเคอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะลองไปลองทำภารกิจ ไม่ใช่ที่เอาเหรียญนะไปแลกเป็น skin ของชื่ออะไรนะฟลอเรนติโนอ่ะ ที่มึงเข้ามานี่ อันนี้ นี่ฟลอเรนติโนก็เป็นเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะก็เป็นแค่รูปร่างเฉยๆก็เปลี่ยนแค่ชุดของฟลอเรนติโนเนาะใครสนใจก็อย่าลืมไปแลกกันนะสำหรับ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
skin ฟลอเรนติโนนี้เพิ่งเข้ามาเลย
โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิป นี้ก็ใครสนใจก็ไปสุ่มหากันได้ หรือชอบ skin ฟอร์เรนก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับ โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย